เคยสงสัยกันไหมว่า เสียงคลื่นทะเลที่ได้ยินนั้นจะช่วยลดความดันโลหิตได้อย่างไร ถ้าลงเรือแล้วออกสู่ท้องทะเล ฟังเสียงคลื่นที่ซัดสาดเบาๆ นอกจากจะทำให้รู้สึกผ่อนคลาย จิตใจสงบ ยังมีผลทางวิทยาศาสตร์ที่น่าทึ่งอีกด้วย การศึกษาจากมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ด พบว่าการฟังเสียงทะเลสามารถลดความดันโลหิตในร่างกายได้จริง ๆ เหตุผลก็คือ เสียงนี้มีความยาวคลื่นและจังหวะที่สอดคล้องกับการเต้นของหัวใจคนเราในช่วงผ่อนคลาย และเสียงคลื่นยังช่วยกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนเอนดอร์ฟินทำให้รู้สึกดี และช่วยลดความเครียดได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ ในขณะที่ความเครียดเป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ทำให้ความดันโลหิตสูง การลดความเครียดผ่านเสียงธรรมชาติจึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจ ไม่แปลกใจเลยทำไมคนถึงชอบเที่ยวทะเลเพื่อผ่อนคลาย ลองคิดดูสิว่า การนั่งพักริมทะเลเพียงไม่กี่นาที อาจช่วยลดความดันโลหิตโดยไม่ต้องพึ่งยาได้ มีเรื่องน่ารู้อีกมากมาย กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ